สีมืดๆอยู่ได้ฝนก็ได้
ไก่ หึ
เด้อ ทางน่ะ ใครแน่อยู่ดอกมันวิทย์วันศิลเลย สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนที่มาเบิ่งมาส้ม เนี่ยสร้างเพิ่นก็ กินข้าวเช้าก่อนปะลุงบัดนี้เฮ็ด พอดาวข้าวคั่ว ตำหมักถั่วพอแล้วพอแล้ว
สบายดีพี่น้อง
หั่นแล้วเนี่ยจ้ะนะปิ้งกันตับนะ อันนี้ก็ตำต้มหมักข้าวโพดตำหมักถั่ว
อืมอืมเข้าไป บ้านฉัน นี้ใช่อยู่ เลี้ยงมันถูก
โอ้ยทานน้องเนยนั่น นอนเบิ่งละครทีวี
สวัสดีพี่น้อง พี่น้อยกินยังแหละสิลูกจะรออยู่
ซื้อมาแล้วต้องกินฮะว่าซื้อมาให้สร้างถุงหนึ่งแล้วเข้าตู้เย็นไว้ละ อิ่มแล้วเนย อิ่มเลย เอาจ้า พากันเบิ่งละครไปดู เจอพระเอกน้อยครับบ่เนี่ย ยังบ่ทันได้ตื่น
โอ้ตึกตึกต้องก็บ่ย่างตื่นเนาะ
ตื่นแล้วแต่เช้าพุ่น ก็ยังอยู่บ่อนใด ตำแล้ว ปิ้งตับ คึมๆมาอีกแล้ว มาเด้อปลาลุงกินข้าวนำกัน มาเด้อปลาลุงกินข้าว น้องเนยก็นอนเบิ่งนางอีแล้วมาน้องเนยนะ มากินพระเอกน้อยยังพันตื่น
ไปดีพี่น้อง
กินเลยกินเลย
บางส่วงเรากินน้ำร้านอะไรเรากินน้ำร้าน
ฮะ
เรากินได้เลยเด่น
ยังยังยัง มันทันปั่น
แล้วมาแต่เช้า กินข้าวเด้อ กินข้าวเช้า
ไปแล้วไปมา
อันนั้นใส่ตู้เย็นไว้อย่ามันบูด
อืมไม่ได้มาทำเปลี่ยน
มันตะวัน สวัสดีป่าโอ้
มาแล้วนะ
อ๋อเรียกผักขะแยงคือเรียกผักขะแยง
มามา มามามากินกับข้าวอ่ะ
เงินคือกัน
โอเคแล้วพักให้เราไม่ได้แล้ว
บอกเขาบ่ได้
เป็นแล้วเปิดเพลงยัน กินไก่เนี่ยแล้วใครดีขนาด
ไปปีน้อย
บอกลังบ่ฉันกินบ่ มากินข้าวนะกินข้าวจะก่อนเลย จังไปเฮ็ดนะพระเจ้าปัดซะก่อน
แค่นี้นะ มันชอบเก็บเท่าไหร่
ไม่ใช่ไหม
จะได้ใบลายอยากกิน
ไปลงกับกับ
มันบ่แม่นมันใบมันมันด่างมันลายกับบ่กินเลย
อะไร อะไร
อืมแล้วเราเพื่อ เป็นไร ที่ที่มันอันนี้ที่เพลงอย่างแกงใหม่
เป็นมาซุมน้องเนยกำลังนอน กับหมี
มาหาล้างมือกินข้าว
นั่งดิ
เฮ้ย ล้างอยู่ถูกฮะ
กินแล้ว กินแล้ว มันเฮ็ดยังออกเนาะคิดว่า
ไม่รู้
เพราะว่าขาวก็หมอ
อ่ะ
มันตกมันเถอะ
เปิดขึ้นอีกไหนแน่บริเวณ
ลืมมันเนยซื้ออะไรไปซื้อแข็งเลย
หืม
ลืมแข้งไหนกันเลย
นั่งกบนะไปซื้อมันฟังเลย นู่นของเก่า
มันส่งอดีตตอนนั้นมันถึงเลยเนาะเป็นยังดี
เขาลืม ไปไปลูก
เปิดเครื่องคืนนี้ขอหน่อย เปิดแล้ว เอาหน่อยเปิดเสียงคืนนะครับ
เห็นนะจ้าเปิดคืนให้
ไม่อยากนอนนะ
มันไปตอนมาที่รับก่อนเลยอ้าว
อ้าว นอนไม่ได้ง่วงก็นอนได้จ้ะนี่ ป้าลีแต่หลุดโอ้ยยอมอีกนะ
ได้ ว่ามันอยู่เนาะ
ไม่เท่า ไม่เท่าแล้วว่ากันอยู่กับมันนั่นชาเพื่อนรับแต่เพื่อนนอนมุน
ให้ไม่ยินเลยในในเท่าว่าไม่เท่าเลย
เมื่อเช้าปุ๊บเขาบอกเมื่อเช้า
แต่จ้า
อืม
แม่เมื่อคืนไม่เท่าดีเนี่ยผ่าเท่าหนึ่งมันไม่เท่าแล้วปุ๊บละ
ช่วงเขาจะเจียไพ่
เมื่อเช้าดีนะผาก็
ดีแต่บอกกูไปดีนะกูไปบ้าอยู่เราไปแบบไม่ทำดีแล้วกูก็จะมาเก็บแต่ว่านอน
ไพ่ช็อต ไพ่ช็อตปักหน่อยอะ
หืม
ปักหน่อยปักดำไพ่ช็อต
เอาคิวเนาะ
สอด มันหลั่นอยู่ใน
อืม
หลั่นหลั่นค่านี่แหละค่าที่ใช้ไอเทียง คันมันสอดค่าได้มันหลั่นค่านั่นได้ พวกกันตู้ตัวนี้นะ คันมันสอดค่าเทียงเนี่ยหลั่นค่าเทียงแต่ว่าอยู่เฮือนเป็นยังไง
มันบอกว่าคิวนะ
มันแยกเลย ไม่ตู้นี่กับปลอดภัยอยู่ เรามันช็อตนะ
เมื่อเช้าปุ๊บไปเช้าบอก
งั้นกูก็จะไปบ้านผ่ากูเขาไปนอนอีก
ไว้ไม่ว่าปุ๊บเขาเนาะ
เออออกมากเหรอ
มันขับ
เพิ่นเอามาจองเบิ่งไปจองไปเฮ็ดยังกูกับเขานอนเลย นอนก็ไปหาประตูดอกนอนก็แล้วยังใครบ่คือเพิ่นอยู่ ใช้ประตูก็ล็อก
ได้ยินเสียงถีบจึ้มจุ้มอยู่เจ็บอยู่
เอาไปถีบ
น่าซ่าไปนอนใกล้
อยู่กับ ยักมาทางนี้ดิ
แล้วก็ตั้งไปดูตึมตึมอ่า
ใคร
เข้าไป ตีเป็นตู้
มีแต่น่าซ่าและแปะอยู่นะฮะมันถอดไปดึง มันถอดไปดึงขาออกอยู่ เนยน่ะไปทางเนย มันออกมานอกพี่
เขานอนนั่งกันหนึ่งสองเกี่ยว
นอนกันแต่แท้บ่มีเห็นเฮาบัดนี้นักซ่า มันดีพี่เนาะมาไล่ไปหากันพอมีเฮาเลย
แต่เอาใหญ่ไปอยู่น้ำเนยเพิ่นเอาละซ่า
อืม มันกำลังหัวหอย
ไปอยู่แล้วไปอยู่น้ำเนยดีกว่า อืม
ไอ้สัตว์เด็ดแมว
บักบักอันไม่รู้คนกินของเขาเลยนอน ไป เฮ้ย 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 นี่เลย
น้องเนยน้องอาซ่าผลละเปิดขึ้นไปเนย โอ้ไวขนาด กำลังม่วนบ่ อืม อืมเบิ่ง พากันเบิ่ง คึมคึมมื้อนี้โอ้พระเอกเห็นปืน จ้าเอสวัสดีครับป้าลุงพระเอกน้อยก็ตื่นแล้วถูจ้าป้าลุงก่อน ถูจ้าป้าลุงก่อน ฮะสวัสดีครับก่อน เอา จะกินบ่ มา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  ลูกชิ้นอันนั้นลูกชิ้น อ่ามา กินลูกกินหายได้ป้าลุงเอ้ยฮะกระตื่นนอน นี่ อืมกิน นี่ตัวนี้ ตักอ่ะกินละกินละมาทำกินตัวไหน ใส่จานบ่ใส่บ่ถ้วย หรือสิกินข้าวกล่องบ่หรือจังได เอาถ้วยเนาะ ว้าตัวคำใหญ่แท้เฮ้ย อะมัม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  อะคำน้อยๆเบิ่งแม่ตักให้ กินมึงดูซะ อืมแซ่บบ่ แซ่บบ่ มัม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  มัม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  อืมแซ่บแล้วยกเตี้ยง แซ่บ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  แซ่บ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  หามากินบ่ อันดีใจอยู่แม่ซื้อมาฝากนะดีใจอยู่บ่ อืมกิน กินแล้วใหญ่ไว้เด้อ ใหญ่เป็นบ่าวไว้เด้อไถนาตึ๊ดตึ๊ดตึ้นตึ้นน่ะเด้อ หาก็เป็นอันนั้นแน่ปะลุงเอ้ยหาก็เป็นกระโตแน่แขนก็ได้อุลุยอุลุยขึ้นแน่ อืม ให้พอดูพอให้ป้าให้ลุงมึงดู แม่เบิ่งสร้างโห ว่านี่เพิ่นเลิกไวแน่ฝนตกบ่จอดรถไถมาหำอันนี้ มื้ออาจจะได้มุงถ้าเพิ่นมาสั่งส่งสังกะสีไว้ <laughs> ตึ๊ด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  มามา อืมแซ่บบ่ แซ่บบ่ อันนั้นลูกชิ้น กินโลดขยะก็กินโลดอืม แซ่บ ไปเนยก็ไปละ ไปสร้างไปละ งามบ่เฮือนเฮือนบางหามงามบ่ อืม พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อป่าลุงเด้อสบายดี
ใจเด้อ
แข็งให้พอโอ้ย ใจได้ย่อยขนาดเก่ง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 
ไปบอกได้หูจักความเยอะแหละ
ตบมือ ตบมือให้ตัวเองแน่ พ่อบ่ได้บอกดอกหูจักหน้าที่พ่อกำลังตักน้ำให้สร้างต้องใช้น้ำแข็ง เบิ่งสายตา พอต้องเทใส่กระติกโอ้ยหูจักไปเบิด